มา โอ้ย ไป
โอ้ไข่ <laughs> ไม่ไข่ ไข่กู ไข่ฉัน โอ้ <laughs> สวัสดีครับผมนายสิทธิชัยกุลวณิชแล้ววันนี้เราจะไป ตลาดคลองสวนร้อยปีกันนะครับ
สวัสดีครับผมนายพีรพัฒน์พิจารณาครับ
เห็นหน้าไหม
ชื่อตินครับ
อ่า แล้วก็ต้อง จากตอนนี้ก็จะข้ามสะพานไปตลาดร้อย เอ้ย ตลาด <laughs> ตลาดร้อย what the fuck ตลาด อ่า คลองสวนร้อยปีนะครับ ก็ข้ามสะพานนี้ไป เอาใหม่
ไปดีกว่า
ตอนนี้นะครับก็กำลังจะข้ามสะพานไปโซนร้านอาหารนะครับ
นี่กินไอติมหลอดป่ะ
กิน
เนี่ย
อืม อ่าเอาอะไรดิ
ฮะ
เอาอะไร
เอาน้ำแดง
ออกกำลังกายกันไหมออกกำลังกายกันไหม เล่นถูกท่าวะเนี่ยเล่นถูกท่าวะเนี่ย
ไม้หล่นนี้
หัวป้าหมวย เมนูก๋วยเตี๋ยวแอร์เย็นฉ่ำ แต่ว่าไม่ได้นั่งอยู่ข้างในห้องแอร์
ร้อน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 
ร้อนมากหัวเปียกหมดละเปียกแบบ เปียก ฉ่ำ อ่าน้ำแข็งใส่มาแล้วดับร้อนหน่อยหัวเปียกไม่ไหว
แม่งใหญ่กว่าที่โรงเรียนอีกนี่หว่า
ใหญ่ กิน
ของที่โรงเรียนแม่งยี่สิบ อันนี้สามสิบ ผมเหนียวจัง
ปัจจุบันนะครับอ่ารัฐบาลได้มีการส่งเสริมการ ท่องเที่ยวนะครับ อนุรักษ์การท่องเที่ยว จนปัจจุบันเนี่ย ตลาดคลองสวนเนี่ยก็ได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นตลาดคลองสวนร้อยปีนะครับ ก็เลยกลายเป็นตลาดคลองสวนร้อยปีในปัจจุบันนี้ แต่บอกตรงๆว่าร้อนไม่ไหว ดูหน้าดิ หันไปหาแสงอ่ะ โอ้เปียกเปียกแบบเปียก
ผมก็ไม่ตรงนะผมอยากต่อมันหนี
อันนี้ก็จะเป็น อ่า โมเดลของตลาดคลองสวนครับ นี่ เป็นไง ตอนนี้เราน่าจะอยู่ประมาณ ประมาณตรงไหนวะ
นี่
อ๋อประมาณตรงนี้
เออเราข้ามสะพานมา
นี่ตรงนี้ นี่ข้ามสะพานมาอยู่ตรงนี้ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้
อืม
อืม
แล้วก็จะกลับบ้านตรงนี้
ใช่ เราก็จะกลับบ้านตรงนี้ ตรงที่เราข้ามมาตอนแรกตอนต้นคลิป บอกความรู้สึกที่มานี้หน่อยไหม
ร้อน
ร้อน มีของขายเยอะไหม
เยอะ
นั่นแหละ เหงื่อออกเป็นน้ำแล้วเนี่ย ร้อนเลย ไม่ไหวแล้ว ไป เฮ้ย ลืมแว่น ป้าป้าป้าเกือบละหมื่นสองเกือบหายไป
แม่ลืมแว่นซะด้วย
แม่ ลืมอะไรไม่ลืมลืมแว่น
ร้อนวะ
ร้อนจริง โอ้ยดีดไม่ดัง โอ้ยดีดไม่ดัง โอ้ยปล่อย โอ้ยอย่ากัด
มันเอากูไปแล้ว
เอ้ยปล่อยเว้ยปล่อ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 ยเอ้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 ยปล่อยเว้ยปล่อยปล่อย
มันเอาไปแล้วมันเอาไปแล้ว
เอ้ยมันเอาไปแล้วหยุดอ่า
หลุดเลย
แม่งแงะหลุดเลย ว่า
เออ
เยี่ยมว่ะแป๊บนึง
นี่
สภาพ
อะไร ฮะ
เอาหน้าเข้ามานี่ เออ
ร้อนวะ
before after อ่ะ
โอเคครับก็ตลาดของสวนนี้ก็จะ เปิดทุกวันครับแต่ส่วนมากก็คนจะเยอะเสาร์อาทิตย์ผมแนะนำผมแนะนำให้มาเสาร์อาทิตย์มากกว่าของมันจะเปิดเยอะ
คนจะเยอะเสาร์อาทิตย์
ก็ก็จะเดินเหนื่อยหน่อย นะ
ก็จะเดินเหนื่อยหน่อยแถมร้อนด้วย
เมื่อยร้อนชิบหาย
ร้อนด้วยนะครับ
แถวสมุทรปราการครับ
ตั้งอยู่ที่สมุทรปราการ
แถวแถวนะแถวแถวทางเข้า
มันต้อง
ก็ไม่ไหวจริงวันนี้ ร้อนร้อนมาก
ตลาดคลองสวนเปิดตั้งแต่แปดโมงถึงสี่โมงนะครับ ก็วันนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ
ก็
ก็เหนื่อย ร้อนเปียก
ร้อน
แดดลง เหมือนพระเจ้าลงโทษ ตอนแรกฟ้ามันยังครึ้มๆเหมือนฝนจะตกอยู่เลย ไปไปมาๆไม่ใช่ โดนหลอก นั่นแหละครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ
อะไร
พูดอะไรก็ได้
พูดอะไรอะ
ไม่รู้
เจอนะครับผม